สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่พอใจน้องรุ่งฟ้านะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พ่อรนก็จัดกล้วยให้กับคุณพ่อชลิตนะคะ กล้วยกับอ้อยนะคะกราบขอบพระคุณคุณพ่อชลิตนะคะ ที่เมตตานะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
8 12 16 20 สวัสดีค่ะสวยๆแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะคุณลูกสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวยๆสวย
ก้มสวยๆลูก
ๆใส่หัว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 สวัสดีจ้านิ่งๆหน่อยเร็วสวัสดีค่ะสวยๆไหมนิ่งๆจ้า
นั่นแหละลูกกราบขอบพระคุณคุณพ่อชลิตนะคะ ที่เมตตานะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ เดี๋ยวก่อนแม่แก้ว อุ้ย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 อีหลาอยากกินด้วยแม่แก้วอีหลาอยากกินด้วย สองมัดค่ะ กล้วย20ตะกร้านะคะ ไว้สองมัดแล้วกราบขอบพระคุณคุณพ่อชลิตนะคะ ที่เมตตาครอบครัวของพี่พอใจน้องรุ่งฟ้านะคะ สี่ หก แปด ใช่พ่อ แปด เอ้ย ดวงใจ ดวงใจ 10 12 14 16 เดี๋ยวก่อนแม่แก้ว 16 เดี๋ยวก่อนแม่แก้ว เดี๋ยวก่อน 18 20 ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณพ่อชลิตนะคะ ที่เมตตานะคะ ขอให้บุญบารมีช้างพระครูประกำช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ปกปักรักษาคุณพ่อชลิตนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆนะคะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อชลิตนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ แม่แก้ว ไม่ทันเลยแม่แก้ว โอ้ยหนูก็อยากกินด้วยลูก โอ้ยหนูมีอาวุธแล้วหนูมีอาวุธแล้วหนูมีอาวุธแล้วโอ้ยไล่พ่อแล้วมีอาวุธไล่พ่อแล้ว ขอบพระคุณคุณพ่อชลิตนะคะ ที่เมตตานะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ เอ้ยเอ้ยก็ขออนุญาตจบการไลฟ์สดเพียงขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ